ว่าไปเป็นด้านมันดิ
ไม่อย่าติดเคอร์ฟิวนะมึงเหรอ นี่แอม
ข้างหน้าไก่ได้อยู่ก็รถ
เดี๋ยวเคลียร์นี่แล้วก่อน
นะ กิโลอย่างบนหมดเหรอ
ถนนสายแพร่ลองนะครับจากกิโลเมตรประมาณที่ 11 12 นะครับของตัวเมืองจากตัวเมืองแพร่มานะครับเป็นต้นไม้ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับทับ ขวาง2เส้นทางนะครับ ทั้ง
ปิดสนิทเลยใช่ไหม
ปิดสนิทครับทั้งขาขึ้นขาล่องนะครับทำให้รถนะครับทั้งสองฝากฝั่งทั้งขาขึ้นขาล่อง ไม่สามารถผ่านมาได้นะครับก็ โดยรับแจ้งจากเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่อำเภอเมืองแพร่นะครับก็นำกำลังของฝ่ายปกครองแล้วก็ปภ.เจ้าที่ตำรวจตำบลป่าแมดนะครับหลายฝ่ายนะครับมาร่วมกันนะครับทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อให้รถสัญจรผ่านไปได้ครับผม
อันนี้เกือบครึ่งชั่วโมงเลยไหม
ครับประมาณนี้ครับเพราะว่าจากรับแจ้งมาเนื่องจากรถมันติดนะครับไม่สามารถเข้ามาค่อนข้างจะยากลำบากนะครับเลยทำให้ล่าช้านะครับในการทำงานครับผม
เก้าใหญ่อยู่เนาะ
นักข่าวมา อยู่ในปใหญ่ ล้มใส่ เอาล้มมันอย่างมาใจ
เอาแล้วสองคำ
ไม่เอาใส่ตัวกัน
นี่ไปมดรูปเริ่ม
เราไปไหนนะ
มด เอา
เอาไว้ตัวกันเนี่ยเอาครับโป๊ก
ชาวบ้านช่วยกันเก็บ ของนะครับเพราะว่า หลังคาหายไปแล้วฮะจากลมพายุเมื่อกี้ครับ
ซักผ้ามาเลย บอกมาได้มาสักครับ
เปียว เอาไป หัวนี่ไงนี่คนตายคน
หัวของคน นี่ผมเป็นยัง
เอาลูกไปแล้ว
เอาเสื้อผ้าที่ว่าหัวที่มันจะเปียก
มาอย่างนี้ครับกินเหล้าแดงกินเหล้าพี่นี่เสียฟ้าผ่าต้ม เอานิ่งอยู่นะ เอาปิ๊กเลย
นี่ก็หนีเขาได้ช่วยดีตีเรือบ้านเนี่ย
กินกับฮักเหรอเนี่ย อันนี้นะยกมาทั้งแผงเลยเนี่ย อยู่มาเพ่เนาะ ถ้าผมมีกล่องซ้ายแล้วก็ น้ำยมปุ่นเลยนะ